สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาทุกคนมาดูมาตูกาน่านะคะ แล้วก็มุมเกษตรสังเกตนะคะว่ามีมาตูกาน่าต้นนี้นะคะ ที่เขามีอาการผิดปกตินะคะ ก็คือเขาออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ สังเกตหนามเขาจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ พอเอามือไปสัมผัสนะคะ พอเรารู้สึกว่าแปลกๆนะคะ เอามือไปสัมผัสก็คือเขานิ่มๆนะคะ สรุปก็คือเขาเน่าแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นมาตูกาน่าต้นที่เป็นแม่พันธุ์ที่สวนมุมเกษตรอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ ดอกเขามาไวนะคะ มาบ่อยนะคะ แล้วก็เขากำลังมีหน่อนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่มุมเกษตรเนี่ยปลูกเขาลงกระถางขนาดที่ใหญ่เกินไปนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เขาอยู่ในกระถางที่ใหญ่กว่าหัวของเขาค่อนข้างมากนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ทีนี้พอเรารดน้ำเขาไปเนี่ยเขาก็จะอยู่กับความชื้นตลอดเวลานะคะ เอาไปเอามาเขาก็เน่านะคะ แม้แต่หน่อของเขาก็ไม่เหลือนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ที่จริงมุมเกษตรเนี่ยอย่างว่าก็คือไม้ทุกต้นของมุมเกษตร มุมเกษตรก็เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรเปลี่ยนกระถางเขาโดยการไม่ตัดแต่งรากนะคะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ นี่คือขุยมะพร้าวนะคะ ที่มุมเกษตรเนี่ย ยกเขามาเปลี่ยนกระถางจากกระถางเดิมโดยการไม่ตัดแต่งรากเขาเลยนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่ในกระถางนี้ แล้วก็เขาอยู่ในกระถางที่มีขนาดที่ใหญ่ใหญ่มากด้วยนะคะ ทำให้เขาเน่านะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้สังเกตเขาดีๆนะคะ ที่จริงไม้ทุกต้นนะคะ ก่อนที่เขาจะเน่าเนี่ยเขาก็แสดงอาการอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่า เราไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่นะคะ บางทีเขาอาจจะอาการของเขาอาจจะ เกิดที่โคนหรือว่าที่หน่อหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งออกมาก่อนนะคะ แต่เราไม่ได้สังเกตเราก็เลยไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หลายวันที่ผ่านมาคือร้อนมากนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาก็คือเขาร้อนอบอ้าวมากนะคะ แล้วก็พอเรารดน้ำไปเขาอยู่กับความชื้นตลอดทั้งวันนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเน่าโดยที่เราไม่ทันได้สังเกตนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมระบบรากของเขานะคะ รากของเขาเป็นปมนะคะ จริงๆถ้าเอาเขามาตัดแต่งรากได้ก็จะดีนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเริ่มเน่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือเขาเน่าไปทั้งหัวนิ่มไปทั้งหัวแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เขาเหมือนกับ โดนต้มเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือเนื้อของเขานะคะ เหมือนเขาโดนต้มนะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เขาเน่าไปเรียบร้อยเนาะ เนี่ยมุมเกษตรไม่ได้ทำการตัดแต่งรากให้เขาเลยนะคะ ก็ยกเขามาจากกระถางเดิม แล้วก็ปลูกลงกระถางใหม่เลยนะคะ ก็บางทีเขาอาจจะมีอาการมาก่อนหน้านี้ แต่เราไม่ได้สังเกตนะคะ หรือว่าบางทีก็เกิดจากการที่ เรารดน้ำเขาเยอะเกินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกเนาะ ก็จะทำให้เขาเน่าได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่ก็เป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วไม้เนี่ยจะเน่ามากๆช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ว่าถ้าฤดูร้อนเรารดน้ำเยอะเกินไปนะคะ ไม้ของเราก็เน่าได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ มาตูกาน่าต้นนี้นะคะ เป็น ต้นแรกที่สวนมุมเกษตรเลยนะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นแม่พันธุ์ที่เขา ให้ฝักให้เมล็ด ให้กับมุมเกษตรอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็เสียเขาไปถามว่าเสียดายไหมนะคะ ก็ต้องเสียดายเพราะว่า ไม้แต่ละต้นที่เราเลี้ยงมาเราเลี้ยงตั้งแต่เขาต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็หลายปีกว่าที่เขาจะโตขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นประสบการณ์นะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ไม้นะคะ การเลี้ยงไม้เนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาก็ อาจจะมีเน่าบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็อย่างที่มุมเกษตรบอกก็คือทุกๆการสูญเสียไม้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ปรับปรุงในการเลี้ยงไม้ของเราครั้งต่อๆไปนะคะ มุมเกษตรว่าน่าจะเกิดจากการที่มุมเกษตรใส่กระถางใหญ่ด้วยหนึ่งสาเหตุนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ มุมเกษตรเนี่ยไม่ได้ทำการตัดแต่งรากเขานะคะ เขาอาจจะเน่ามาจากแผลพวกนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม รากของเขาจะเป็นปมเป็นปมแบบนี้นะคะ แล้วบางทีเขาก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็ลามขึ้นไปเนาะตรงนี้เนาะ ก็มุมเกษตรก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับแคคตัสเน่านะคะ มุมเกษตรก็จะเอาไปทิ้งเลยนะคะสำหรับต้นนี้ก็คือ มุมเกษตรไม่ได้สังเกตเขาเลยจริงๆหน่อเขาเยอะนะคะ ไม่ทันได้สังเกตหน่อไม่ทันได้สังเกตอะไรเลยนะคะ พอมาดูอีกทีก็คือเขาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะเอาไปทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ที่แบบ อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของการรดน้ำให้เยอะๆนะคะ เพื่อนๆเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้มาตูกาน่าต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่สวนมุมเกษตรเน่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืม ตรวจเช็คไม้ของเพื่อนๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยนะคะ ในทุกๆวัน